สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้ ทำการเพาะ เลี้ยงแหนแดงนะครับ ผมได้มาจาก กรมงานวิจัย พัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตร เห็นบอกว่ามี ประโยชน์เยอะ ผมก็เลยได้ทำการ ไปขอแหนแดงเพื่อทำเป็นปุ๋ย หรือว่าทำให้เป็นอาหารสัตว์ เช่นเป็ดไก่ หมูปลา ประโยชน์ของแหนแดงก็จะมีเยอะนะครับ ใส่ในนาข้าวก็ได้ ประโยชน์ของแหนแดง ทดแทนหรือลดการใช้ปุ๋ยเคมีไนโตรเจน เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้แก่ดินใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์สำหรับพืชผักและผลไม้ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ การใช้ปุ๋ยเคมี ใช้เป็นแหล่งโปรตีนสำหรับสัตว์เลี้ยงมีต้นทุนการผลิตต่ำ สำหรับแหนแดงพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตรส่งเสริมเนี่ยมอบให้ผมนะครับบอกว่ามันจะมีการขยายพันธุ์ที่เร็วแล้วก็ ใหญ่ แต่ว่าแหนแดงโดย ทั่วไปเนี่ยพื้นบ้านพื้นเมืองเราเนี่ย มันจะมีการขยายพันธุ์ที่เล็ก วันนี้ผมก็เลยได้ไปขอที่ ศูนย์วิจัยมาก็เลยเอามาเพาะเลี้ยงดูนะครับลองดูเอาไว้เป็น อาหารเป็ดที่ผมเลี้ยงอยู่แล้วก็ ไก่หรือว่าปลาในอนาคตผมก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็คือกำลังเพาะ แม่พันธุ์อยู่ อันนี้คือกำลังทดลองดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ กินแค่ไหน แต่ผมชอบที่ว่ามันเป็น คือยังไงเอาไว้ผสม อาหารให้สัตว์ให้เป็ดเนี้ยผมว่าผมชอบมากเลย ครับ ลองดูครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับ